Okay. Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะ คลิปนี้ก็จะมาลองสรุปความคืบหน้านะครับปัญหาเกี่ยวข้องกับ เขมรนะครับผมนะฮะ ซึ่งมีประเด็นหลายประการทีเดียว อย่างที่พวกเรานะฮะติดตามข่าวนะครับผมนะฮะตอนนี้มีความคืบหน้านะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวข้องกับ ศาลาตรีมุขหรือศาลารวมใจ ที่ร่วมกันทำขึ้นโดยการทำนั้น ที่ทำขึ้นจากทหารไทย นะในจุดในจุดที่ประจวบเหมาะนะครับจากสามประเทศนะครับก็คือไทยลาวเขมรนะครับผมนะฮะแล้วก็การสร้างครั้งนั้นนะฮะศาลานี้นะฮะ เพื่อเอาไว้นะฮะในการ ทำกิจกรรมร่วมกัน มาพักมาจอยกันนะครับแล้วก็ มีพระพุทธรูป มีคนบอกว่ามีสามองค์นะครับหมายความว่าพระพุทธรูปจากสามประเทศ ซึ่งฟังแล้วมันก็ เป็นที่สงบใช่ไหมฮะเป็นที่สงบ นะฮะต่อมาก็คือถูกไฟไม่หมดเลย การที่จะถูกไฟไม่หมดนั้นน่ะ ก็คงคิดไม่ได้ครับนอกจากว่ามันมีคนเผา จะเผาอย่างไร เพราะว่ามีไม้มีอะไรมากมายมีพระพุทธรูปด้วย พระพุทธรูปหาย ถ้าเป็นหลังอยู่มันจะมันจะต้องรื้อมากองไว้แล้วเผา หรือว่าจุดเผาขณะที่มันตั้งอยู่ เพราะว่ามันไม่เหลือเลยเลยเหลือแต่ฐานที่ตั้งพระพุทธรูป นะครับ ก็มีความคืบหน้านะครับอันนี้คนไทยฟังรู้สึกอย่างไรนะ นะครับก็คือเหมือนกับว่ามีตัวแทนโฆษกทหารไทยไม่รู้ใช่หรือไม่ครับ ก็มาบอกว่าน่าจะมาจากไฟไหม้บ้านชาวบ้านนะครับแล้วก็ ลามมาอันนี้ผมไม่รู้ว่าพูดตลกหรือพูดอะไร อันนี้มันอยู่ในป่ามันจะลามมายังไงถ้าลามมาขนาดนั้นมันต้องไหม้ป่าเอออันนี้นะต้องดูอีกว่า คำนี้มาได้อย่างไรนะครับผมนะฮะ ส่วนก็จะมีท่านหนึ่งนะครับที่ให้ความเห็นว่านะครับ รู้ด้วยว่าใครเป็นคนสั่งเผาเพราะว่าข่าวว่ามีรองผบ.ทบ.เขมรเนี่ย เข้ามาเยี่ยมแล้วก็มาเห็นนะครับแล้วก็สอบถามดูว่าเป็นอย่างไรมาอย่างไรก็คือเป็นคนที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนน่าจะมีการรายงานจากทหารเขมรว่า ทหารไทยเคยมาสร้างไว้ นะเพื่อเป็นกิจกรรมต่างๆแล้วก็ อาศัยทุกวันพระก็จะมาตรงนี้นะประมาณนั้นนะดังนั้นเชื่อว่ารองผบ.ทบ.เนี่ยครับสั่งเผา
กองกำลังทหารของกัมพูชาเนี่ยนะครับในวันดังกล่าวเนี่ยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ระดับรองผบ.ทบ.จากกัมพูชาเนี่ยเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อมาปรับพื้นที่วางกำลัง เออแล้วก็มีการรายงานว่า ศาลาหลังเนี้ยมันเป็นศาลาของใครประมาณนี้นะครับท่านก็ถามจากนั้น ทหารของกัมพูชาในพื้นที่เขาก็บอกว่าเป็นศาลาที่ทางทหารไทยเนี่ยสร้างขึ้นมาแล้วทหารไทยเนี่ยก็จะเข้ามาปฏิบัติภารกิจโดยเฉพาะในช่วงของวันพระนะครับซึ่งศาลาหลังดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นการสร้างขึ้นจากแม่ทัพภาคที่สองในอดีตนะครับก็คือท่านพลโทอิสรพงษ์หนุนภักดีได้สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้ทหารของฝ่ายไทยลาวแล้วก็กัมพูชานะครับมามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับมาพบปะมาพูดคุยมานั่งสนทนาเพื่อให้ บรรยากาศของทั้งสามประเทศเนี่ยนะครับมันดูดีแต่ว่าทางฝั่งของกัมพูชานะครับไม่แน่ใจว่า ไปก็เรียกว่ากินดีหมีดีเสือมาจากไหนก็สั่งให้เผาทำลาย จากนั้นนะครับสื่อโซเชียลก็กระพือข่าวจริงๆแล้วข้อมูลข่าวชิ้นนี้นะครับมันเป็นข้อมูลลับแต่ไม่แน่ใจว่ามันหลุดออกไปได้ยังไงส่วนผมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่มีอะไรที่จะต้องปกปิดแล้วก็มีความลับสำหรับผมก็ตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่ามีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องอยู่ในพื้นที่ตะเข็บชายแดนอีสานใต้เนี่ยเป็นพันๆในเพราะฉะนั้นมันมีข้อมูลข่าวสารใดๆก็แล้วแต่ผมก็จะ รู้นะครับถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมนะครับพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่ทหารในพื้นที่เนี่ยเขาก็รู้แต่ว่าวันนี้นะครับเหมือนมีทางกองทัพบกเนี่ยเขาก็ออกมาพูดบอกว่าไฟที่มันไหม้ศาลารวมใจหรือว่าศาลาตรีมุขเนี่ยนะครับเป็นไฟที่ไหม้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนคนของกัมพูชาจากนั้นมันลามเลียลุกไหม้ศาลารวมใจว่าอย่างนั้นนะครับนี่ก็คืออ่าเป็นถ้อยแถลงของโฆษกกองทัพบกนะครับ เออซึ่งฟังแล้วมันก็ทะแม่งทะแม่งนะครับทำไมไม่บอกพี่น้องประชาชนไปตรงๆครับว่าทางทหารของกัมพูชาเนี่ยเขาได้เผาทำลาย แต่ผมก็เข้าใจท่านนะครับเข้าใจท่านว่าไม่อยากจะให้พี่น้องประชาชนคน บริเวณตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับตื่นตระหนกแล้วก็ตกใจนะครับอันนี้ผมเข้าใจ
ปัญหาก็คือสรุป ที่สั่งเผาเนี่ย เพราะว่าเขมรเชื่อว่าที่นั่นเป็นของเขมรใช่ไหม อ้าวแล้วลาวแล้วไทยล่ะนี่คือปัญหาดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเพราะว่านักข่าวไทยก็พยายามสอบถามความคืบหน้ามันเป็นอย่างไรกันแน่ ก็เหมือนกับว่าทางทหารไทยบอกว่าเออไม่มีอะไรหรอก ดังนั้นเรื่องนี้ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่นะครับเพราะว่า อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เผาทำไมทำไมต้องเผาเพราะว่าถ้าเราเงียบไปเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า ทุกคนยอมรับว่าตรงนั้นเป็นของเขมรเขมรโกรธเขมรโมโห ถูกต้องไหมฮะ จริงๆแล้วมันตรงไหนอย่างไร ดังนั้นนี่คือบทสรุปความคืบหน้าของเกี่ยวข้องกับศาลาถูกเผา ก็จะมีความคืบหน้าอีกต่อมาครับที่ผู้สื่อข่าวถามนะครับมีคนโพสต์ภาพนะครับทหารเขมรนะฮะ ตัดลวดหนามของไทย มีข่าวว่านะครับภาพนั้นเป็นภาพเก่า นะประมาณว่า ประมาณว่า รั้วลวดหนามนะฮะมันพังหรือมันอะไรสักอย่างนะครับมันก็ทำให้รั้วลวดหนามเนี่ยมันย้อยลงไปนะย้อยลงไปครับดังนั้นทหารไทยแล้วก็ทหารเขมรก็ได้ร่วมกันที่จะซ่อม ก็เลยตัดในส่วนที่พังลงไปตรงนั้น แล้วก็เป็นคลิปเก่าอ่าอันนี้ก็ได้รับการบอกกล่าวมาอย่างนี้นะครับจากทหารไทยนะครับ ส่วนถัดมาครับอ่าเกี่ยวข้องกับที่ปราสาทตาเมืองธม อันนี้ลองจับตาดูนะครับ เมื่อประเทศไทยยืนยันว่าพื้นที่ที่อยู่ของปราสาทตาเมืองธมเนี่ยคือพื้นที่ของประเทศไทย อยู่ในเขตสันปันน้ำพอดี มันเป็นที่สูง นะอันนี้คือปัญหาแน่ครับเพราะว่าเพราะว่าเขมรมันไม่เข้าใจมันไม่รู้เรื่องคำว่าสันปันน้ำนะฮะ ดังนั้นที่มันมาร้องเพลงชาติหลายรอบเนี่ย ยั่วยวนหลายครั้งนี่นะฮะ แล้วก็มีการส่งนักการมงการเมืองนะครับรัฐมนตรีมานะฮะเพื่อจะเผชิญ กับทหารไทย ตอนนี้จะทำอย่างไร เมื่อเขมรมันมั่นใจว่า เป็นพื้นที่ของมันโดยมันอ้าง Google Map ดังนั้นคนในเขมรทั้งหมด ก็จะ เห็นตาม Google Map ว่าเป็นของเขา นี่คือสิ่งที่ประเทศไทย จะต้องเคลียร์นะครับ แถลงเลยนะครับหรือติดต่อไปทาง Google Map เลย ว่าการตีเส้นอย่างนั้นเนี่ยคุณตีเส้นได้อย่างไร มันไม่เป็นไปตามสนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศส มันไม่ใช่การยึดสันปันน้ำแต่มันเอาเข้าไปภายใน ล่าสุดนะครับผมเห็นข่าวนะ ล่าสุดผมเห็นข่าวนะจับตาดูนะครับ เพราะว่า มีการประชุมว่าจะขยายวงนะครับ เรียกว่าจะนัดร้องเพลงชาติไทยที่ปราสาทตาเมืองธม ในอาทิตย์นี้วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่าลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่าปฏิกิริยาเขมรจะทำอย่างไร เมื่อพวกมันมาร้องเพลงชาติเขมร ตอนนี้ประเทศไทยจะไปร้องเพลงที่ปราสาทตาเมืองธม อ้าวนะครับจับตาดูนะครับอันนี้ข่าวจริงๆนะครับผมนะฮะ เรื่องนี้สำคัญนะครับ ไทยจะต้องยืนยันว่าเป็นที่ของไทยตามเส้นสันปันน้ำนะครับ แต่เขมรมันไปยึด Google Map ดังนั้นตอนนี้รัฐบาลไทยทหารไทยเนี่ย คุณติดต่อเรื่องนี้ได้เลยนะครับ Google Map ให้คำตอบซิว่าคุณกำลังทำอะไร จนทำให้สันปันน้ำเนี่ยไม่มีค่าในเรื่องนี้แล้ว Google Map มันไปตั้งแผนที่ มั่วซั่วได้อย่างไร นะฮะถูกไหมฮะ ดังนั้นจับตาดูนะครับว่ามีการขยายวงนะประเทศไทยเรามีการนัดนะฮะเพื่อจะร้องเพลงชาติไทยที่ปราสาทตาเมือนธม อ่า <laughs> โอ้โหนะเรียกว่าเข้มทีเดียวนะฮะติดตามดูนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับผมนะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรโอ้โหนะต่อไปก็คงจะแบ่งกันมาร้องเพลงนะฮะประกวดร้องเพลงชาติไปเลยในพื้นที่นั้นดังนั้นประเทศไทยต้องรู้นะครับว่ามันพลาดจนทำให้เขมรเนี่ย ไปบอกกันไปหมดแล้วว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของเขา และเขากินพื้นที่เข้ามาในจังหวัดสุรินทร์มาก โดยอ้าง Google Map จี พี เอส ในไทยเนี่ย เป็นไปตามสันปันน้ำ แต่ Google Map ยกพื้นที่นั้นให้เขมร นะอันนี้ผมเชื่อว่า รัฐบาลไทยนะฮะจะต้องดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดกับ Google Map นะครับ มิฉะนั้นมันจะเป็นปัญหาต่อไป ตอนนี้คนทั้งเขมรเขาไม่ยอมรับสันปันน้ำนะครับ เขาไม่ยอมรับสนธิสัญญานะฮะระหว่างสยามกับฝรั่งเศสครับ นะฮะดังนั้นวันอาทิตย์นี้นะครับ ลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มีการตรึงทหารกันหรือไม่ อย่าลืมนะครับว่าตรงนั้นปีห้าสี่ เคยปะทะกันแล้วนะครับ ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ